คันเดียวเนี่ยครับคันเดียวคันเดียวคันเดียวล่ะครับเชี่วคันนี้มาเป็นการจับกุมจะลดน้ำไปนายครันน้ำไหนน้อนอันนี้คาดว่าจะลดน้ำนะครับไม่มีป้ายเป็นยังไรเล้วดีนั่นตัวนี้กันอันนี้ครับการจับกุมครับคาดว่านในเป็นยาเสพติดนะครับของเราใช่ไหมเราขนมาใช่ไหมเนี่ยครับผมเราชื่ออะไรนะฮะมองมองหน้าเราชื่ออะไรโชคอนันต์ครับโชคอนันต์โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะพาไปดำเนินการต่อไปนะครับครับมาอันนี้อันนี้เด่นกันทั้งทีเพรคันเดียวนี่ยครับคันเดียวคันเดียวคันเดียวล่ะขับเชื่อปน๋ยขับไปเปลี่ยนทางว่าจะรถน้ำเว่ยไหนครับไหนน้ำไหนน้องอันนี้ถ้าเราอยู่ในรถน้ำนะครับไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยดิน้าน้วนตัวหนีไปฮะนี่ไหนคันนี้คนนี้ไม่หนีครับคนนี้จอดอยู่ในรถให้ความร่วมมือ คันนู้นก็ไม่ดีโอเคโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวโทรแจ้งโทษแจ้งเลยครับ